แม่ทัพภาคที่สองลั่น พบทหารกัมพูชา แอบลอบวางระเบิดในฝั่งไทย สั่งการชัด หากพบเห็น ยิงได้ทันที ตรวจพบระเบิดใหม่เพิ่มอีกสามลูก เตือนกำลังพล อย่าประมาท วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สโมสรร่วมเรืองชัย ค่ายสุรนารี จนครราชสีมา พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง รับมอบสิ่งของสนับสนุนจากภาครัฐ เอกชนและประชาชน เพื่อนำไปช่วยเหลือทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา ภายหลังพิธีรับมอบ แม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวถึงสถานการณ์ตึงเครียด ตามแนวชายแดน โดยยืนยันว่า ทหารไทยยังคงตรึงกำลังเข้ม และจะไม่ยอมให้การละเมิดอธิปไตยเกิดขึ้นซ้ำอีก เหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนขาขาด เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่น้องๆได้ทำหน้าที่อย่างกล้าหาญ ถือเป็นการเสียสละเพื่อประเทศชาติ พลโทบุญสินกล่าว เขาเปิดเผยเพิ่มเติมว่า จากการตรวจสอบล่าสุด ทุ่นระเบิดที่เกิดเหตุเป็นการวางใหม่ โดยทหารกัมพูชา และยังพบเพิ่มอีกสามลูก บริเวณใกล้แนวรั้วลวดหนามฝั่งไทย นี่คือการลักลอบเข้ามาในเขตแดนไทยโดยตรง เราจะไม่ประมาท และคาดว่าฝ่ายกัมพูชา อาจยังพยายามแอบลอบวางเพิ่มอีก เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงมาตรการตอบโต้ แม่ทัพภาคที่สองตอบหนักแน่นว่า ถ้าเราพบเห็นขณะฝ่ายกัมพูชาลอบวางระเบิดในฝั่งไทย ยิงได้ทันที เพราะถือเป็นการละเมิดอธิปไตยไทยอย่างชัดเจน ผมได้สั่งการไปแล้ว พร้อมกันนี้กองทัพภาคที่สองได้ย้ำว่าการแก้ปัญหาจะดำเนินควบคู่กันทั้งทางการทหารและการทูต โดยฝั่งไทยเตรียมยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการว่า ฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลง รวมถึงผิดเงื่อนไขตามสนธิสัญญาออตตาวาที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ขณะที่การประชุม อาร์ บี ซี ได้เสร็จสิ้นแล้ว และในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ จะมีการหารือในระดับรัฐมนตรีกลาโหม เพื่อหาทางออกต่อไป ทหารไทยยังมีกำลังใจเข้มแข็ง ได้รับแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน และพร้อมปกป้องแผ่นดินเกิดจนถึงที่สุด แม่ทัพภาคที่สองย้ำหนักแน่น